ลูกค้านะคะ request มาเยอะนะคะ อยากจะได้สว่านแบตกระแทกนะคะ ที่ตัวงานดีนะคะ แล้วก็ราคานะคะไม่ถึงขึ้นไป สองพัน กว่านะคะ เรามาจัดตัวนี้เลยกันเลยนะคะ อยู่แค่พันต้นๆเท่านั้นนะคะ เป็นแบบ brushless นะคะไร้แปรงถ่านของ Onsen นะคะ ที่ลูกค้า request เข้ามาเพราะว่าแต่ก่อนเราออกตัวนี้มานะคะ เป็นชุดคู่หูนะคะ มีเจียกับสว่านนะคะ แต่ลูกค้าถามว่าอยากจะได้สว่านอย่างเดียวได้ไหมคะขอซื้อเพิ่มหน่อยพอดีว่าสว่านมันใช้ดีมากๆนะคะ เราเลยออกมาเลยนะคะ ตัวนี้ออกโฉมมาเลย เป็นเฉพาะสว่านแบตนะคะ พร้อมกับถ่านและที่ชาร์จ แล้วก็จะมีพวกตัวหนอนดอกต่างๆนะคะ นี่ลูกบล็อก ดอกเจาะเหล็กเจาะไม้นะคะ เจาะปูน เราแถมไปเลยนะคะ ในกล่องด้วย นี่นะคะ ดูดิมาดูกันดูว่ามันแบบว่าลูกค้าทำไมเขาถึงติดใจกันนะคะ ดูเครื่อง คือรอบอะค่ะ มันหมุนเร็วมากๆแล้วคือใช้งานดีแล้วเป็นแบบ brushless เห็นปะไร้แปรงถ่านนะคะ ไม่มีไฟกระไปประกายไฟแต่ใดๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยที่แบบตัวนี้นะคะ มันแบบจับกระชับมือมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบใหญ่จนเกินไปนะคะ เหมือนตัวพวกแบบแปรงถ่านถูกๆเขาจะแบบเป็นตัวแบบ เขาเรียกว่าเถอะทะเนาะแต่อันนี้คือจับกระทัดมือนะคะ แล้วขึ้นที่สูงเนี่ยเห็นปะสบายๆ แล้วก็ด้วยที่แบบว่าอย่างที่บอก brushless นะคะ คืองานดีมากๆ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าถ่านของเรานะคะ แล้วก็ไม่จกตานะ เป็นแบบสิบก้อนนะคะ เพราะว่าถ่านตัวนี้จะเป็นถ่านก้อนใหญ่เลย เราไม่ได้แถมแบบถ่านก้อนเล็กนะ นี่นะคะ เปิดกันดูให้เห็นนะคะ ว่าถ่านข้างในเนี่ยมัน สิบก้อนจริงๆ เครื่องแบบแรงมาก หมุนแป๊บเดียวนะคะ ออกเลย นี่นะคะ เป็นแบบถ่านแบบอย่างดีนะคะ ไม่ได้ถ่านแบบว่าพวกแบบแปรงถ่านนะคะ เป็นถ่านแบบของตัวเฉพาะ brushless มาเลยนะคะ นี่บรรจุสิบก้อน แบบใช้ได้นานนะคะแล้วก็คือซื้อดีๆไปดีกว่า อยู่แค่พันต้นๆเอง แล้วเราก็ไม่ได้ขายแบบแพงจนถึง สองพัน ปลายๆนะคะ ไม่ได้เหมือนพวกยี่ห้อดัง แต่เราแบบว่าเน้นมาให้คนไทยได้ใช้โดยเฉพาะเลยนะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ของยี่ห้อ Onsen นะคะ เดี๋ยวเราจะเทียบการใช้งานกันให้ดูนะคะ ต่อด้วยนะคะนี่นะคะ เราลื้อสว่านกันให้ดูเห็นๆเลยนะคะ ซึ่งบางคนนะคะเขาจะไม่แกะสว่านข้างในกันให้ดูนะคะ นี่เราถอดให้ดูแล้วนะคะ นี่นะคะ ว่ามันเป็นแบบว่าตัว brushless จริงๆไร้แปรงถ่านจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นปะเป็นทองแดงนะคะ ทองแดงแท้ๆเลยนะคะ พันรอบนะคะ นะคะเนี่ยเราแกะกันได้เห็นนะคะ ว่าเราไม่จกตานะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ มาชมกันดูนะคะ มาเทียบระหว่างสว่านแบตกระแทกนะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ นี่นะคะ ของตัวรุ่นธรรมดานะคะ กับตัวงาน brushless ของยี่ห้อ Onsen นะคะ ฟังเสียงตรงนี้ก่อนนะคะ นะคะ ปรับเบอร์สองเหมือนกันนะคะ แล้วดูนี่ ดูรอบเสียงนะคะ อ่ะฟังกันชัดๆคือเสียงนี้แบบแตกต่างมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วออกจะแรงกว่านะคะ แล้วเร็วกว่าใช้งานได้ดีกว่า เดี๋ยวเราลองเทียบกันดูเจาะให้เห็นเลยนะคะจะๆนะคะ ระหว่างสองตัวนะคะ นี่นะคะ Onsen ทะลุไปแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ทะลุเลยนะคะ
เดี๋ยวมาชมเจาะเหล็กกันอีกนิดนะคะ ย้ำนะคะ ตัวสว่านแบตกระแทกนะคะ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ของยี่ห้อ Onsen นะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อยังไงนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาให้แอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ